สวัสดีทุกคน ผมจะมาเล่น a dusty trip นะ วันนี้เกมอัปเดตด้วย เดี๋ยวเข้าไปในรถเลย ประกอบรถเสร็จแล้ว โอ้ลืมลืมลืมไป โอ้ย อันนี้ถังเปล่า กดไลค์ให้ด้วยนะทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรดี เอาของที่บ้านก่อน อ่ะ ใส่ช่องเก็บของ แล้วก็ปิด สวยตรงนี้กินให้หมดเลย <laughs> ปิดยังปิดยัง โอเค ปิดแล้ว รถแรงมาก ผมเตรียมปืนมาสองกระบอกเลยนะ เพราะว่าจะเอามาฆ่าบอส แล้วก็มีมีดเงินด้วยนะ โอ้ โอ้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 เมื่อกี้นาฬิกาปลุก แป๊บนะทุกคน เมื่อกี้นาฬิกาปลุก โอ้มากๆ โอ้บ้าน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  โอ้ เบรกมือ นี่ นี่ทุกคนปืน เออ ไม่ได้เติมกระสุน โอ้ no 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 เออ อ่านี่วิทยุ ผมมีแล้วนะ โอ้ย อ่าเรียบร้อย รองเท้าเออไม่ใช่เก้าอี้มรณะ อือฮึ โอ้ยเดี๋ยวนะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต กิน โอ้ วิทยุสองอันแต่เอาไปไม่ได้ โอเค บ้านอีกหลังนึง อ๋อแล้วก็เครื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่เอา แค่นี้ก็แรงพอละ เดี๋ยวเบาเสียงลงก่อน ว้าว เออ โอ้ย โอ้ เอาเบรกมือ ขึ้น โอเค ซิง รูทของซิมเลต ระวังระวัง โอ้เครื่องใหม่ เริ่ม อ่ะ เปิดเลย โอ้ไม่คลิปยาวไปเจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวตอนไปตัดไปตอนเจอบอสเลยดีกว่า เฮ้ยทุกคนเจอของ ก่อนไอ้นี่ที่ไหนอะ ค่อยๆ โอเคค่อยๆ นั่นบอสทุกคนเห็นไหม ดูไม่ได้นะทุกคน เอาเอา เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ สี่นัด ฟัง โอ้ อุ้ย เข้าอยู่ทุกคน สี่นัดหนึ่งสองสามสี่ โหลดกระสุน อืม ฮะ เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ โอเค สี่นัด สวยเลย น่าจะเข้านะ สอง สาม สี่ ไลค์ให้หน่อยนะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ตอนท้ายคลิปนะ เดี๋ยวถ้าบอสตายแล้วผมรีบไปต้องรีบไปเก็บของ เดี๋ยวต้องดูสถาน โอ้โห ว้าวปะน่ะ โอเคโอเคโอเค ต้องรีบไป ฮะ อีท มีอะไรอยู่ ใส่ปืนเนี่ยทิ้งไปเลย ไม่ไม่มีใครเอาหรอก เอาปืนถาวรนะทุกคน ผมเออระเหยมากตายที่แล้วเลยตาย แปะแปะแปะ เบาเสียงเบาเสียง โอ้ย อื้อหือ ขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวผมจะไม่ไว้อะไรนะ ตอนนี้ต้องรีบแล้ว เจ็ดโมงขึ้นเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนหม้อน้ำหม้อน้ำ เวลาเหลือเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยอุ้ย ยังทันอยู่ยังทันอยู่ สามนาที เอาขึ้นมาดิ เอาขึ้น เออ ต้องรีบ high speed โอเค ไป ปิด ตอนเวลาเท่าไหร่ อีกกี่เมตร โอเค ห้าพันสองร้อยห้าสิบเมตร โอเค โอ้ยขอให้ทันขอให้ทัน ไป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  ถ้าแพ้ถ้าตายนี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ พุ่งไปเลย นี่เหยียบมิดเลยนะเนี่ยทุกคนไม่เบรกเลย ห้ามแวะแม้แต่แป๊บเดียวก็ห้าม โอเค เดี๋ยวรอก่อน ตรงนี้ก็ค่อยๆชะลอหน่อย เราจะไม่แวะนะทุกคนเอาน้ำมันก็ไม่เอา โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเลื่อนตอนนี้อย่าเพิ่งเลื่อน เอ้ยอย่าบิดอย่าบิดอย่าบิด โอ้ไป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 โอ้ เอ้ยนั่นเปล่านั่นเปล่า ถึง เอาไปมือขึ้นขึ้นขึ้น โอเค เอากล่องพัสดุไปไปไป เอ้ยอย่าเพิ่งระเบิดตอนนี้นะ ไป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 เอานี่เอานี่ โอ้ทัน เฮ้ย เออแบบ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  อืม เดี๋ยวไม่ระเบิดใช่ไหม เอิ่ม โอ้โอ้โอ้ โอ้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 อาวุธทรงอานุภาพ มันตกมาอยู่ในมือของฉันแล้ว เดี๋ยวลองเลยละกัน ฮีฮีโฮโฮ เดี๋ยวรีวิวอาวุธก่อนนะทุกคน เอา พอที่จะใช้ไม่มี ยิงมาก่อนที่มันเป็นไง ฮะ เอองั้นเปิดกระเป๋าเลยเก็บ อ่ะจะออกไปแต่ขอบฟ้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ของฟรี ใครๆก็ชอบใช่ไหมทุกคน โอ้รีกระสุนด้วย โอ้ นามาสเต งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ฝากกดไลค์กดซับด้วย บายบาย